วันนี้ก็มีเรื่องที่ทางรายการเราจะต้องติดตามพร้อมไปกับการเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
ที่เล็กที่สุดก็คืออบต.นะครับเล็กสุดแต่สำคัญที่สุดกับชาวบ้าน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็ตัวแทนของพี่น้องนั่นแหละครับที่จะเข้าไปทำหน้าที่เป็นสภาก็คือสมาชิกอบต.แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกอบต.
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มีการเลือกตั้งกันตั้งแต่แปดนาฬิกาซึ่งได้เปิดหีบไปแล้วตอนแปดนาฬิกา แล้วก็จะไปเสร็จสิ้นหมดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธิ์มีเสียง อย่าลืมที่จะออกจากบ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ถามใจตัวเองนะ
อืม
ว่าที่อุตส่าห์ขับรถจากกรุงเทพไปเนี่ยนะ
ค่ะ
นะครับรถติดกันมิตรภาพถนนสายเอเชียลงปักใต้บ้านเรารถก็ติดกันคับคั่งขับกันข้ามวันข้ามคืน มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเดินทางจากบางบัวทองรถติดตั้งแต่บางบัวทอง จนถึงขอนแก่นสิบห้าชั่วโมง
ค่ะ
ปกติบอกว่าเดินทางแค่หกชั่วโมงนี่ปาก็ไปสิบห้าชั่วโมง
อืม
ไปทำไมเพื่อจะไปเลือกตั้งอบต.ตั้งใจถึงขนาดนี้รถไปเยอะกันขนาดนี้นะครับต้องเลือกให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อย่าเลือกเพราะว่ามีปัจจัย อย่าเลือกเพราะว่าเขาให้รางวัลเขาให้เงินนะครับหรือเขาซื้อเสียงอย่าเลือกเพราะว่าคนที่
อืม
ลงสมัครนั้นเป็นญาติเรา
ค่ะ
แต่เลือกคนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับครอบครัว แล้วก็ชุมชนสังคมของเรานะครับ
อืม ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากบรรยากาศที่พี่ถนอมได้ไล่เรียงมานะคะ ก็คือเชิญชวนคุณผู้ชมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว